ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านทรงงานมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แต่ก็มีคนกล่าวหาว่าท่านพรอปกันดาพอมาถึงรัชกาลที่สิบท่านทรงงานอย่างเงียบๆไม่ป่าวประกาศให้ใครรู้ก็หาว่าท่านไม่ทรงงาน
ค้นหาพยานหลักฐาน นะครับจากข้อมูลการปราศัยการเคลื่อนไหว การต่อต้านการก่อการจลาจล การก่อการร้ายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นะครับรวมทั้ง หลักฐานพยานการโอนเงินของกลุ่มการเมืองและพรรคการเมือง นะครับจึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญถึงคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมทั้งการได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กรต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนหรือกลุ่มการเมือง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิตกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะครับซึ่งปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบที่ชื่อว่ากลุ่มราษฎรหกสามเยาวชนปลดแอก นะครับมีการเรียกร้องที่จะมีให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตราบจนถึงปัจจุบันสถาบันพระมหากษัตริย์ได้มีการปฏิรูปอะไรไปบ้าง
ทุกวันนี้มีคนออกมาเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จนเลยเถิดไปถึงคำพูดที่ว่าถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ปฏิรูปตัวเองก็ไม่ต้องมี
แล้วรู้ไหมครับว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้เป็นคำพูดที่ร้ายแรงเข้าข่ายกบฏได้เลยนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูให้ดีนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ปฏิรูปตัวเองอยู่ตลอดเวลาและก็ปรับตัวมาตั้งนานแล้วตั้งแต่การเริ่มจัดระเบียบประเทศฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไปจนถึงการนำความรู้ที่เป็นสากลของอารยประเทศกลับมาพัฒนาบ้านเมืองรวมไปถึงการเลือกใช้คนที่มีความสามารถมาช่วยพัฒนาประเทศซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ
ย้อนไปตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยดีกว่าครับท่านทรงเป็นนักสร้างท่านสร้างราชธานีใหม่โดยใช้เวลาทั้งสิ้นเพียงสามปีเริ่มจากงานสร้างพระนครสร้างกำแพงเมืองและป้อมปราการรอบพระนคร สร้างพระบรมมหาราชวังสร้างเสาชิงช้าแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการจัดระเบียบประเทศแล้วก็รวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นนะครับ
ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงของสมัยรัชกาลที่สองเป็นช่วงที่ประเทศเข้าสู่ยุคสงบจากศึกสงครามยุคนี้เป็นยุคที่เรียกว่ายุคทองของต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับในหลวงรัชกาลที่สองท่านได้ทรงฟื้นฟูและส่งเสริมทั้งด้านศิลปกรรมและก็งานสถาปัตยกรรม ท่านทรงสร้างและตกแต่งอาคารบ้านเมืองในรูปแบบที่ทันสมัยมีการตัดถนนเพิ่มอย่างเช่นถนนหน้าพระธาตุและก็ถนนพระจันทร์
ยุคของรัชกาลที่สองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นการสร้างอัตลักษณ์ให้กับประเทศชาติมีวรรณคดีมากมายที่เรารู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอีเหนา สังทองไกรทอง ขุนช้างขุนแผนก็มาจากสมัยของรัชกาลที่สองทั้งนั้น
ส่วนในสมัยรัชกาลที่สามนอกจากการทำนุบำรุงศาสนาแล้วถือเป็นยุคแห่งการปฏิรูปการค้าขายด้วยยุคนี้เราเริ่มเปิดประเทศแล้วนะครับมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมีการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศฉบับแรกนั่นคือสนธิสัญญาเบอร์นีเป็นการเปิดเสรีทางการค้าระหว่างประเทศ
แล้วที่สำคัญนะครับท่านทรงปฏิรูประบบภาษีอากรใหม่ คือสมัยก่อนเนี่ยเราใช้วิธีการส่งส่วยสิ่งของท่านก็เปลี่ยนมาเป็นระบบจัดเก็บภาษีเป็นตัวเงินแทนซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยหันมาค้าขายกันเองอย่างเสรีมากขึ้นทำให้การค้าในประเทศของเราในช่วงนั้นเนี่ยเฟื่องฟูมากเลย
ทีนี้มาในสมัยของรัชกาลที่สี่อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านทรงสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์และยุคนี้ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นของการปฏิรูปเลยนะครับเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านเป็นผู้วางรากฐานทางการศึกษาด้วยการคัดเลือกครูฝรั่งเข้ามาสอนหนังสือให้กับในหลวงรัชกาลที่ห้าทำให้ในหลวงรัชกาลที่ห้ามีพื้นฐานและแนวคิดของความเป็นสากลท่านทรงอ่านเขียนพูดและเข้าใจวัฒนธรรมของต่างชาติซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินพระทัยปฏิรูปประเทศของในหลวงรัชกาลที่ห้าดังนั้นในยุคของในหลวงรัชกาลที่สี่ถือเป็นการเริ่มต้นอย่างจริงจังในการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วพอมาถึงในช่วงของรัชกาลที่ห้านะครับท่านทรงปฏิรูปสังคมและวัฒนธรรมการใช้ชีวิตมีการยกเลิกการหมอบกราบเปลี่ยนเครื่องแบบการแต่งกายเป็นการสร้างสิทธิเสรีภาพและความเท่าเทียมในสังคม แล้วที่สำคัญนะครับคือท่านทรงริเริ่มการปฏิรูปการศึกษาให้ความสำคัญกับความรู้ของประชาชนก่อนแล้วค่อยๆนำไปสู่การเลิกทาส
แล้วรู้ไหมครับว่าสิทธิสตรีก็เริ่มมาในสมัยรัชกาลที่ห้าจากการที่พระองค์ทรงริเริ่มตั้งโรงเรียนสตรีเพื่อให้ผู้หญิงได้มีโอกาสเล่าเรียน
ส่วนในเรื่องของการพัฒนาประเทศเนี่ยครับในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านทรงคัดเลือกฝรั่งชาวต่างชาติที่มีความสามารถมาช่วยงานในการบริหารบ้านเมือง
ทีนี้ในสมัยรัชกาลที่หกรู้ไหมครับว่าในหลวงรัชกาลที่หกท่านเป็น liberal แท้ๆนะครับจากการที่พระองค์ได้ไปศึกษายังต่างประเทศทำให้ท่านทรงมีแนวคิดก้าวหน้านำความเป็นสากลเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองอีกทั้งพระองค์ยังได้ทรงสร้างเมืองจำลองดุสิตธานีขึ้นเพื่อเป็นแบบทดลองและก็เรียนรู้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย
แล้วพอมาในสมัยของรัชกาลที่เจ็ดนะครับเรียกได้ว่าท่านทรงเป็นกษัตริย์นักประชาธิปไตยเลยท่านทรงมีแนวคิดริเริ่มในการปฏิรูปการปกครองนะครับท่านทรงมีความคิดที่จะสร้างระบบเทศบาลเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้การปกครองในระดับท้องถิ่นก่อนที่จะพัฒนาไปสู่ระบบรัฐสภา
ซึ่งจริงๆแล้วในหลวงรัชกาลที่เจ็ดท่านตั้งใจแน่วแน่จะให้รัฐธรรมนูญแก่ประชาชนมาตั้งแต่ก่อนพ.ศ. สอง สี่เจ็ดห้า แต่ก็โดนคณะราษฎรตัดตอนไปซะก่อนทำให้บทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์เริ่มลดลงตั้งแต่ช่วงนี้
แล้วในช่วงของสมัยรัชกาลที่แปดนะครับเป็นช่วงที่ชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาลในยุคนั้นในหลวงรัชกาลที่แปดเนี่ยจึงทรงออกมาพบประชาชนเป็นครั้งแรกจากการเสด็จประพาสสำเพ็งในวันที่สามมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้ากับพระอนุชา เรียกได้ว่าเป็นสี่ชั่วโมงประวัติศาสตร์ที่การตัดสินพระทัยของรัชกาลที่แปดในครั้งนั้นเนี่ยสามารถยุติความขัดแย้งระหว่างคนไทยกับคนจีนในสยามได้เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยเพราะว่าการเสด็จประพาสสำเพ็งในครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้คนไทยและจีนในสยามมีสัมพันธ์ที่ดีมาจนถึงปัจจุบัน
ทีนี้มาในสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้ายุคนี้ถือเป็นยุคที่สถาบันพระมหากษัตริย์เริ่มมีบทบาทจริงจังในการพบปะและเข้าถึงประชาชนจริงๆการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคของรัชกาลที่เก้ามีมากมายและสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือการลงพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศของพระองค์เพื่อช่วยเหลือประชาชนรวมถึงโครงการพระราชดำริต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้ริเริ่มและคิดค้นขึ้นซึ่งทั้งหมดเนี้ยท่านจะอยู่เฉยๆและไม่ต้องทำก็ได้นะครับแต่ท่านทรงทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนมาโดยตลอด
ส่วนในสมัยของรัชกาลที่สิบเนี่ยรัชกาลที่สิบท่านทรงเป็นกษัตริย์นักปฏิบัตินิยม การปฏิรูปของท่านเนี่ยก็คือการลงมือทำทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้
อย่าว่าแต่หลายคนไม่เคยรู้เลยครับผมเองก็ไม่เคยรู้จนกระทั่งได้ย้อนกลับไปดูรูปหรือคลิปเก่าๆจึงได้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่สิบท่านทรงงานมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
แต่ก็มีคนกล่าวหาว่าท่านพระประกันดาพอมาถึงรัชกาลที่สิบท่านทรงงานอย่างเงียบๆไม่ป่าวประกาศให้ใครรู้ก็หาว่าท่านไม่ทรงงานแบบนี้เนี่ยถ้าไม่เรียกว่าอคติก็ไม่รู้จะว่ายังไงละส่วนการเข้าถึงประชาชนเนี่ยนะครับในหลวงท่านก็ทรงไม่ถือพระองค์นะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นในสื่อต่างๆผมว่าท่านก็เป็นกษัตริย์ของประชาชนนะครับ
อีกเรื่องที่ทรงปฏิรูปอย่างเห็นได้ชัดนะครับเรื่องแรกคือทรงจัดการดูแลทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ให้มีการเสียภาษีอย่างถูกต้องคือตั้งแต่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยสำนักงานทรัพย์สินบริหารงานโดยกระทรวงการคลังเรื่องนี้ทำให้นักวิชาการหลายคนอย่างสมศักดิ์เจียมธีรสกุลพยายามโจมตีมาตลอดว่าสำนักงานทรัพย์สินไม่เสียภาษี
แล้วพอมาในปีหกหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านขึ้นครองราชย์นะครับมีการเปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นจากเดิมถือในนามสำนักงานทรัพย์สินมาเป็นในพระปรมาภิไธยเปลี่ยนจากนิติบุคคลที่ดูแลโดยรัฐซึ่งไม่ต้องเสียภาษีมาเป็นนิติบุคคลในพระปรมาภิไธยซึ่งต้องเสียภาษีเพื่อเสียภาษีให้ประเทศชาติอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับนำข้อมูลที่บิดเบือนเนี่ยมาโจมตีสถาบันมาโดยตลอดแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องพูดถึงนะครับก็คือแนวทางการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เปลี่ยนไปตั้งแต่ท่านขึ้นครองราชย์นะครับ
เอาจริงๆนะตั้งแต่รัชกาลที่สิบท่านขึ้นครองราชย์เนี่ยถ้าเรามองดูดีๆนะครับแนวทางการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเปลี่ยนไปแล้วนะทั้งคดีความเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ลดน้อยลงหรือว่าการอภัยโทษในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นประชาไทยสศิวลักษณ์หรือว่าสื่อฝั่งซ้ายหลายๆสื่อต่างก็ยืนยันตรงกันในเรื่องนี้ แต่การที่รัฐนำมาตราหนึ่งหนึ่งสองกลับมาใช้ก็เป็นเพราะทั้งฝ่ายซ้ายจัดและก็ขวาจัดในปัจจุบันนี่แหละซึ่งถ้าไม่มีสองกลุ่มนี้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย
นี่แหละครับคือการปฏิรูปตัวเองของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลปัจจุบันอยากให้ลองเปิดใจให้กว้างๆดูนะครับ
ไม่ต้องเปิดใจให้กว้างก็มองเห็นครับถ้าคุณไม่ตาบอดหรือใจบอดคุณก็จะเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ปฏิรูปตัวเองเรื่อยมาเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างชัดเจนและจับต้องได้เป็นรูปธรรม
เรียกได้ว่าพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เนี่ยเป็นนักปฏิรูปอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอกให้ปฏิรูปหรอกครับ
คิดถึงส่วนรวม คิดถึงคนรอบตัวเรา คิดถึงว่า บรรพบุรุษได้ทำอะไรมาให้เราหลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษสถาบันพระมหากษัตริย์หรือ ท่านต่างๆได้ทำให้เราเนี่ยแต่เราไปศึกษาว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านว่าอย่างไรบ้างเราเน้นข้างนี้
และก็ไม่แน่นะครับในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการปฏิรูปอะไรใหม่ๆที่เราคาดไม่ถึงในยุคสมัยของในหลวงรัชกาลที่สิบก็ได้
ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยในรัชกาลที่แปดเป็นต้นมานะครับแต่ถ้าพูดถึงในอดีตนะครับก็มีการปฏิรูปนะครับมาโดยตลอด ทั้งทางตรงและทั้งทางอ้อมนะจนสุดท้าย ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับมีการปฏิวัติเกิดขึ้นนะครับโดยคณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา และศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ได้นำกำลังทหาร เก้าสิบเก้า นายทำการยึดอำนาจและจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกัน นะครับและเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพียงครั้งเดียว นะครับตราบจนถึงปัจจุบันนะครับหลังจากนั้นคณะราษฎรก็โดยส่วนใหญ่ในการปฏิวัตินะหรือที่เรียกว่าการรัฐประหารนั้น เป็นการรัฐประหารโดยคณะราษฎรนั้นยึดอำนาจกันเองนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมุ่งเข้าสู่ประชาชนช่วยเหลือประชาชนเป็นสำคัญแต่ประเด็นในเชิงงานสังเคราะห์ การเรียกร้องที่ต้องการให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สิบข้อของกลุ่มคณะราษฎรหกสามนั้นคืออะไรกันแน่
ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์สิบข้อของกลุ่ม คณะราษฎรหกสามนั้น คืออะไรกันแน่
ในคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่ได้ระบุนะครับว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของคณะราษฎรนั้นนะครับมาจาก นะครับการปฏิรูป คือการล้มล้างคนละความหมายนะครับ ปฏิรูปคือการปฏิรูปการล้มล้างคือการปฏิวัติ นะครับศาลพิพากษาจากอะไรศาลพิพากษาตามข้อเท็จจริงพยานและหลักฐานซึ่ง ศาลใช้หลักการไต่สวนสืบค้นหาพยานหลักฐาน นะครับจากข้อมูลการปราศัยการเคลื่อนไหว การต่อต้านการก่อการจลาจล การก่อการร้ายในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล นะครับรวมทั้ง หลักฐานพยานการโอนเงินของกลุ่มการเมืองและพรรคการเมือง นะครับจึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญถึงคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมทั้งการได้รับเงินสนับสนุนจากองค์กรต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี โอ หรือองค์กรเอกชนหรือกลุ่มการเมืองและพรรคการเมือง นะครับ การปฏิรูป เป็นวาทกรรม ของกลุ่มนะฮะที่เรียกว่าตอนนี้ขบวนการล้มเจ้ากบฏล้มเจ้าได้เต็มพูดเต็มปากเลยนะครับเพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัดและที่สำคัญก็คือกลุ่มขบวนการเหล่านี้หากมีการพิพากษาเป็นประโยชน์ของตัวเองก็บอกว่าศาลยุติธรรมศาลดีศาลถูกต้องทัดเทียมเสมอภาคแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ศาลมีการพิพากษา ตรงข้ามกันก็จะไปโจมตีศาลเล่นงานศาลล่าสุดไปแฮ็กนะครับระบบเว็บไซต์ของศาลทำให้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับความเสียหายใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับละเมิดอำนาจศาลนะครับอย่างที่เห็นกันดาดดื่นและ นะฮะใช้คำพูดว่า ปฏิรูปไม่ใช่เป็นการล้มล้างนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะแล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยได้เริ่มทำการปฏิรูปตัวเองมานานแสนนานแล้วนะครับโดยใกล้ชิดกับประชาชนมากขึ้นและที่สำคัญเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์แห่งเดียวในโลกนะครับที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน